สวัสดีจ้า วันนี้มาตามสัญญาเราจะมาเรียนรู้โหราศาสตร์ร่วมกัน ในสถานการณ์ปัจจุบันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก หลายๆคนก็คงหมดอาชีพ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร พอดีพอจะมีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์อยู่บ้าง ก็คิดอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เผื่อว่าคุณเรียนรู้แล้วจะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ อาจจะเป็นอาชีพเลย หรือว่าเป็นอาชีพเสริมก็ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกทางหนึ่ง คุณไม่ต้องห่วงถ้าคุณตั้งใจที่จะเรียนรู้ คุณเรียนรู้ได้แน่นอน ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ แต่ว่าก่อนที่เราจะเรียนรู้วิชานี้เป็นวิชาที่มีครู จึงอยากให้ทุกๆคนได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของครูบาอาจารย์ ท่องบทไหว้ครูนะ คุณท่องนะโมสามจบบอกชื่อบอกนามสกุล แล้วก็ท่องบทไหว้ครูที่นำมาให้นี้ อันนี้เป็นฉบับย่อบอกกล่าวครูบาอาจารย์ขออนุญาตท่านเรียน ท่านจะได้อำนวยพร อำนวยผลให้คุณเรียนรู้ได้รู้แจ้งแทงตลอด ใครที่ใช้วิชาโหราศาสตร์ เป็นประจำหรือว่าใช้เป็นอาชีพแล้วคุณจะรู้เวลาที่คุณติดขัดแล้วครูบอกเนี่ยครูบอกวิธีไหน ไม่ใช่ว่าได้ยินเป็นเสียงนะคุณ แต่ว่าคุณติดขัดเนี่ยบางทีคุณก็พูดออกไปโดยที่ ไม่คิดว่าคุณจะพูดแบบนี้ออกไป อันเนี้ยคือเราจะรู้กันเลยว่าแบบเนี้ยคือครูมาบอกละ เพราะครูท่านก็ไม่ยอมให้เสียชื่อท่านหรอกนะ ในเมื่อเป็นศิษย์ของท่านแล้วท่านก็จะช่วยเหลือคุณ เหมือนผู้ใหญ่มีเด็กมาเคารพนบนอบมากราบไหว้ท่านก็เมตตานะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเรียนรู้คุณท่องบทไหว้ครูนี้ก่อน แล้วเราจะได้เข้าไปเรียนรู้ร่วมกัน มาดูเรื่องที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์นะ ก็จะมีทั้งหมด แปด เรื่อง เรื่องของดาว ดาวทั้ง สิบ ดวงที่เราใช้ในโหราศาสตร์ไทย คุณต้องรู้นิสัย รู้ความหมายของดาว เหมือนคนเลยนะ รู้นิสัยดาวก็คือรู้นิสัยคน มีคู่มิตร มีคู่ศัตรู มีคนที่ช่วยเหลือ มีคนสนับสนุนเหมือนคน สอง คือเรื่องของราศีที่เราจะเรียนรู้กันก็คือสัญลักษณ์ประจำราศี ดาวเกษตรประจำราศี แล้วก็ธาตุของราศี ซึ่งอันนี้เราจะเอาไปใช้ทายด้วย เรื่องที่สามคือดวงมาตรฐานทั้งหกดวง มีดวงเกษตร ดวงประ ดวงอุด ดวงนิด ดวงมหาจักร และราชาโชค จะใช้แค่หกดวงมาตรฐานนี้เท่านั้นนะ คุณก็จะได้รู้ว่าเกษตรแปลว่าอะไร ประแปลว่าอะไร แล้วก็มีผลอย่างไร เรื่องที่สี่เรื่องของเรือนภพและตนุเศษ ความหมายของเรือน ความหมายของตนุเศษ เพื่อที่จะอ่านเรื่องราวแล้วก็เรื่องของจิตใจ เรื่องที่ห้าทักษะ อันนี้จะเป็นตัวช่วยขยาย ถ้าคุณใช้วิชาราศีจักรเนี่ยอ่านได้ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้ว ทักษะเราเอามาแค่ขยายเบาๆเท่านั้น เรื่องที่หกเป็นเรื่องของตรีวัย อันนี้จะบอกภาพกว้างของชีวิตว่าช่วงไหนรุ่งโรจน์ช่วงไหนตกต่ำช่วงไหนที่คุณควรจะใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังเรื่องที่เจ็ดเป็นเรื่องชันสาจรจะใช้อ่านดวงจรใช้แนวทางของท่านอาจารย์อรุณรำเพ็ญจึงขอแสดงความคารวะท่านอาจารย์ไว้ณที่นี้ด้วยเรื่องที่แปดคือการอ่านพื้นดวงแล้วก็อ่านดวงจรทั้งหมดแปดเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ไปเริ่มกันเลย มาที่ดาวดวงแรกคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นเทพเจ้าแห่งจักรวาลตามกำเนิดดาวบอกว่าพระอิศวรสร้างจากราชสีห์หกตัวดาวอาทิตย์จึงมีกำลังหกเวลาที่คุณไปเที่ยวตามวัดเวลาที่คุณไหว้พระประจำวันคุณจะเห็นว่าพระประจำวันอาทิตย์จะเขียนว่ามีกำลังหกมาจากนี้แหละมาจากกำเนิดแห่งดาว พระอิศวรสร้างจากราชสีห์หกตัวป่นเป็นธุลีและห่อด้วยผ้าสีแดงเพราะฉะนั้นสีแดงคือสีประจำวันอาทิตย์พรมด้วยน้ำอมฤตมีกายสีแดงวิมานสีแดงทรงราชสีห์เป็นพาหนะเป็นธาตุไฟรุ่งโรจน์นะเป็นไฟที่โชติช่วงเลยร้ายแรง ครองทิศตะวันออกเฉียงเหนือ คำกรก็คือยศศักดิ์อัครฐานทายอาทิตย์เพราะฉะนั้น keyword ของอาทิตย์คือความเป็นผู้นำอันนี้จำไว้ก่อนนะ บุคลิกลักษณะของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะจะมีรูปร่างสันทัดผิวสองสีออกดำแดงเป็นผู้นำมีกริยาที่เชื่องช้าท่วงท่าองอาจเพราะเป็นราชสีห์นะคุณเป็นเจ้าป่าเพราะฉะนั้นท่วงท่าบุคลิกก็ต้องทนงองอาจ นิสัยใจร้อนเจ้าชู้รักความเป็นผู้นำรักอิสระรักเกียรติรักศักดิ์ศรีแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง อาชีพเกี่ยวข้องกับงานราชการงานขนาดใหญ่ๆระดับหัวหน้าเป็นนักการเมืองหรืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเรื่องของไฟฟ้า สถานที่ก็แน่นอนสถานที่ราชการสถานที่โออาถ้าบ้านก็ต้องเป็นระดับคฤหาสน์ร้านขายทองร้านคอมพิวเตอร์ สิ่งของก็เช่นไฟฟ้าทองคำเพชรพลอยถ้าอาทิตย์ดีหมายถึงว่าอยู่ในเรือนภพที่ดีจะทำให้คุณเป็นคนใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เด็ดเดี่ยวมีจุดมุ่งหมายจุดมุ่งมั่นที่ดีถ้าอาทิตย์เสียก็เป็นคนใจแคบหยิ่งอีโก้จัดหัวสูงเจ้าชู้ยกตนข่มท่านอันนี้เดี๋ยวคุณเรียนรู้ไปก่อนจำไปก่อนเดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆแล้วคุณจะจำได้เองไม่ต้องซีเรียสนะ มาถึงดาวดวงที่สองคือดาวจันทร์เทพเจ้าแห่งความสวยงาม กำเนิดแห่งดาวบอกว่าพระอิศวรสร้างจากนางฟ้าสิบห้าองค์ดาวจันทร์จึงมีกำลังสิบห้าพรมด้วยน้ำอมฤตมีกายสีนวลวิมานสีแก้วมุกดาทรงม้าเป็นพาหนะเพราะฉะนั้นสีประจำวันของวันจันทร์ก็คือสีขาวหรือสีนวลนะเป็นธาตุดินชุ่มอันนี้เป็นธาตุดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูก ครองทิศตะวันออก คำกรรูปจริตทายจันทร์ เพราะฉะนั้น keyword ของจันทร์เนี่ยให้คุณจำคำว่าแม่นะ บุคลิกลักษณะคือใบหน้ากลม แป้น ผิวขาวเหลือง กิริยานุ่มนวล เย็นๆน่ะ เอาอกเอาใจคนเก่ง นิสัยใจดี มีเสน่ห์นึกถึงแม่เลย แม่จะเป็นคนที่โอบอ้อมอารี ถูกไหม ขี้สงสาร ช่วยเหลือ เจ้าน้ำตาแสนงอน อาชีพก็นักสังคมสงเคราะห์งานที่เกี่ยวข้องกับบริการ หรือเกี่ยวข้องกับผู้คน เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับน้ำได้นะ เกี่ยวกับการเดินทางก็เช่นไกด์งานบริการก็พยาบาล สถานที่กรมชล กระทรวงต่างประเทศ โรงพยาบาลกองทัพเรือ ร้านขายอาหาร ร้านขายเครื่องดื่ม สิ่งของไข่มุก เครื่องแก้ว โอปอกระเบื้อง เครื่องเงิน ถ้าจันดีทำให้คุณเข้ากับคนง่าย อ่อนโยน มีเมตตากรุณา เห็นอกเห็นใจคนอื่นชอบช่วยเหลือ ถ้าจันเสียจะเป็นคนโลเล ปากร้าย จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวได้ง่าย จู้จี้ขี้บ่น นะ มาถึงดาวอังคารเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม กำเนิดแห่งดาวบอกว่าพระอิศวรสร้างจากกระบือแปดตัว ป่นเป็นธุลีและห่อด้วยผ้าสีแก้วเพทาย พรมด้วยน้ำอมฤต มีกายสีแก้วเพทาย วิมานสีทับทิม ทรงควายเป็นพาหนะ สีประจำวันอังคารจึงเป็นสีแดง แดงเลือดนก แดงเลือดหมู สีชมพูหรือสีทับทิมได้นะ ดาวอังคารก็จึงมีกำลังแปด อังคารเป็นธาตุลม แต่อันนี้จะเป็นลมที่ค่อนข้างทำลายร้างหน่อยนะ ครองทิศตะวันออกเฉียงใต้ คำกลอนกล้าแข็งขยันทายอังคาร บุคลิกลักษณะของคนวันอังคารก็จะมีรูปร่างสันทัด ดำแดง ตาโต สง่าผ่าเผย โหนกแก้มชัด เป็นคนเร็วนะ นึกถึงพายุ เป็นคนรวดเร็ว และมักจะมีแผลเป็นที่ใบหน้า นิสัยเป็นคนหัวแข็งใจร้อนโกรธง่ายหายเร็ว ไม่กลัวใคร กล้าได้กล้าเสีย แล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมา อาชีพก็ต้องเกี่ยวกับอะไรที่บูบูหน่อยนะ เพราะเขาเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม ตำรวจ ทหาร ศัลยกรรม นักเคมี วิศวกร งานช่างต่างๆ นักกีฬา งานที่เกี่ยวกับเครื่องจักร เครื่องยนต์กลไกทั้งหลายทั้งแหล่ งานขายอะไหล่ งานที่เสี่ยงๆ อันนี้จะเป็นอังคาร สถานที่ก็กรมตำรวจ กรมปศุสัตว์ โรงกลึง ร้านโลหะ ร้านกีฬา ร้านอะไหล่ กรมพละ สิ่งของ อาวุธ ของมีคม โลหะ เครื่องมือช่าง ยานพาหนะ อิฐหิน ถ้าอังคารดีจะเป็นคนที่มีมานะอดทน กล้าหาญเด็ดเดี่ยว รักการต่อสู้ แล้วก็มีความจงรักภักดีสูง อังคารเสียจะเป็นคนขี้หงุดหงิด ก้าวร้าวนะ มีทิฐิมานะ อิจฉาริษยา มุทะลุ ขวานผ่าซาก ดาวพุธเทพเจ้าแห่งวาทศิลป์และการค้า เพราะฉะนั้นใครที่เกิดดาวพุธหรือเกี่ยวข้องกับดาวพุธเนี่ยคุณจะเป็นคนหัวไวเรียนรู้เร็ว ช่างพูดช่างเจรจากำเนิดแห่งดาวบอกว่าพระอิศานสร้างจากคชสารสิบเจ็ดเชือกก็คือสร้างจากช้าง ดาวพุธจึงมีกำลังสิบเจ็ดป่นเป็นธุลีและห่อด้วยผ้าสีเขียวมรกตพรมด้วยน้ำอมฤตมีกายสีแก้วมรกตวิมานสีแก้วมรกตสีประจำวันพุธจึงเป็นสีเขียวนะเขียวมรกตเขียวใสๆได้หมดเป็นธาตุน้ำทะเลอันนี้ใช้สำหรับการสื่อสารการ ติดต่อการค้านะเป็นน้ำทะเลดื่มไม่ได้มันเค็ม คลองทิศใต้คำกลอนเจรจาอ่อนหวานทายพุธ ลักษณะนิสัยบุคลิกลักษณะก็จะเป็นคนมีเนื้อมีสะโพกคุณนึกถึงช้างไงเห็นไหมสะโพกใหญ่ๆแป้นๆผิวขาวละเอียดนะ นิสัยใจดีพูดเก่งไหวพริบดีแต่ว่าเชื่อคนง่ายพุธนี่เหลี่ยมมีเหลี่ยมเหมือนกันนะกันล่อนมีเล่ห์มีเหลี่ยมอยู่พอสมควร อาชีพเกี่ยวข้องกับเรื่องของพ่อค้าเกี่ยวเรื่องของการพูดการบัญชีนักธุรกิจทนายขายประกัน สถานที่ก็เป็นสถานศึกษาโรงพิมพ์ร้านหนังสือกระทรวงพาณิชย์โทรทัศน์วิทยุที่เกี่ยวกับการสื่อสารนะ สิ่งของโทรศัพท์คอมพิวเตอร์โทรทัศน์วิทยุเครื่องมือสื่อสารเว็บ ถ้าพุธดีคุณก็จะเป็นคนฉลาดเรียนรู้เร็วทันคนขยันความทรงจำดีเจ้าสำนวนเป็นคนชอบเรียนรู้ถ้าพุธเสียอันนี้เล่ห์เหลี่ยมนะสับปรับขี้ลืมโกหกเก่งหลอกลวงฉลาดแกมโกง ดาวพฤหัสนี่เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นเทพเจ้าแห่งคุณธรรมกำเนิดแห่งดาวบอกว่าพระอิศวรสร้างจากฤาษีสิบเก้าตนดาวพฤหัสจึงมีกำลังสิบเก้าป่นเป็นธุลีและห่อด้วยผ้าสีแก้วไพฑูรย์พรมด้วยน้ำอมฤตมีกายสีแก้วไพฑูรย์วิมานสีบุษราคัมทรงกวางทองเป็นพาหนะเพราะฉะนั้นสีประจำวันพฤหัสก็จะเป็นสีเหลืองบุษราคัมเหลืองแก่ๆเหลืองเข้มๆสีส้มสีแสดได้พฤหัสเป็นธาตุดินแข็งอันนี้จะไม่เหมาะกับการเพาะปลูกเขาเป็นธาตุดินเหมือนจันทร์นะแต่เขาจะต่างจันทร์เป็นดินชุ่มพฤหัสเป็นธาตุดินแข็งเอาไว้สำหรับปั้นนะไว้ก่อสร้างไว้ปั้นอะไรแบบนี้ คลองทิศตะวันตกคำกลอนปัญญาศิลป์บริสุทธิ์ทายพฤหัส บุคลิกลักษณะสูงใหญ่หรือสูงโปร่งหน้าใหญ่แก้มใหญ่นะหน้าผากสูงอาจจะผมบางมีตำหนิไฝปานที่หน้า นิสัยเป็นคนตรงเป็นเทพเจ้าแห่งความยุติธรรมนะ รักความยุติธรรมช่างคิดสุขุมใจดีมีเมตตามองโลกในแง่ดีดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูเพราะฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพฤหัสก็จะเป็นคนชอบสอนเนี่ยชอบสอนชอบจัดการ อาชีพครูที่ปรึกษาอัยการแพทย์นายธนาคารนักบวชนักโหราศาสตร์สปาสมุนไพร สถานที่นะเกี่ยวกับโบสถ์วิหารศาลเจ้ารัฐสภาสำนักสงฆ์สถานศึกษาร้านสปา สิ่งของก็เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเพราะเป็นดินแข็งเอาไว้ปั้นเกี่ยวกับยาเครื่องเวชภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์พระพุทธรูปเหรียญตา พฤหัสดีก็เป็นคนที่พัฒนาตัวเองมองโลกในแง่ดีมีเหตุผลรู้จักจังหวะเวลารู้จักการรอคอยถ้าพฤหัสเสียก็เป็นคนอวดรู้หรือว่าใช้ความรู้ที่มีใช้ ความเที่ยงธรรมไปในทางที่ผิดนะมักจะถือว่าตัวเองถูกต้องอยู่เสมอชอบทำบุญเอาหน้าแล้วก็มีความไม่ซื่ออยู่ ดาวศุกร์เทพเจ้าแห่งศิลปะกวีดนตรีศิลป์เทพเจ้าของความรัก ตามตำนานดาวบอกว่าพระอิศวรสร้างจากคาวี คือโคยี่สิบเอ็ดตัวดาวศุกร์จึงมีกำลังยี่สิบเอ็ดป่นเป็นธุลีและห่อด้วยผ้าสีประภัสสรพรมน้ำอมฤตมีกายสีน้ำเงินประภัสสรวิมานสีทองทรงโคเป็นพาหนะเพราะฉะนั้นสีประจำวันศุกร์ก็คือสีน้ำเงินสีฟ้าสีน้ำทะเลเป็นธาตุน้ำเหมือนพุธนะแต่พุธเขาเป็นธาตุน้ำที่ใช้สำหรับการสื่อสารแต่ว่าศุกร์เขาเป็นธาตุน้ำซึ่งชุ่มใจอ่ะสดชื่นดื่มได้ครองทิศเหนือ คำกลอนโพกกิเลสกำดัดทายศุกร์ บุคลิกลักษณะของคนวันศุกร์เขาจะสูงเพรียวจริงๆไม่ต้องหล่อไม่ต้องสวยแต่จะเป็นคนมีเสน่ห์นะได้สัดส่วนหน้ารูปไข่หน้าตาดีท่าทางสะโอดสะองแต่งกายดีค่อนข้างไหนนะคนวันศุกร์ นิสัยใจดีเจ้าชู้รักสวยรักงามชอบแต่งตัวแล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์แจ่มใสสนุกสนานบันเทิงตามเรื่องตามราวของเขาอาชีพการเงินการคลังการธนาคารสถาปนิกหรือพวกสวยๆงามๆออกแบบดีไซน์ศิลปะต่างๆนักร้องนักดนตรี สถานที่ก็เกี่ยวกับบันเทิงโรงหนังบาร์สถานบันเทิงเกี่ยวกับการเงินธนาคารตลาดหลักทรัพย์กระทรวงการคลัง สิ่งของเครื่องประดับเงินสดทองคำเครื่องสำอางเสื้อผ้าพืชผักผลไม้ของกินได้หมดนะ ศุกร์ดีเป็นคนที่อ่อนโยนกรุณาปราณีฉลาดมีไหวพริบคนวันศุกร์เนี้ยน่าคบ ถ้าศุกร์เสีย ตามใจตัวเองเกลียดเกียจคร้านไม่มีระเบียบนะชีวิตก็ค่อนข้างจะไร้แก่นสารแล้วก็ขาดเสน่ห์ ดาวเสาร์ดาวที่ทุกๆคนค่อนข้างกลัวใช่ไหมเทพเจ้าแห่งการกสิกรรมแต่จริงๆไม่ต้องกลัวเนาะทุกดาวมีดีมีเสียหมดเลยตำนานแห่งดาวบอกว่าพระอิศวรสร้างจากเสือหรือพยัคฆ์สิบตัว ป่นเป็นธุลีและห่อด้วยผ้าสีดำ พรมด้วยน้ำอมฤต มีกายสีดำอสิทธิ์ คือดำมาก วิมานสีมรกตทรงเสือเป็นพาหนะ เป็นธาตุไฟสุมขอน เพราะฉะนั้นดาวเสาร์จึงมีกำลังสิบและสีประจำวันเสาร์คือสีดำ สีม่วงนะ เป็นธาตุไฟเขาก็จะต่างจากไฟของอาทิตย์ อาทิตย์เป็นไฟที่ลุกโชติช่วง แต่ว่าเสาร์เขาเป็นไฟที่ค่อยๆเหมือนไฟริบหรี่แล้วไฟกำลังจะมอดอะแต่ว่ามันยังไม่มอดนะ มันจะค่อยๆติด ค่อยๆติดเหมือนสุมไปเรื่อยๆอะพอถึงจังหวะก็ระเบิดนะ ดาวเสาร์เนี่ย ครองทิศตะวันตกเฉียงใต้ คำกรอน โทษทุกข์ทายเสา บุคลิกลักษณะของคนวันเสาร์จะเป็นคนสูงสันทัดค่อนข้างเพรียว คุณนึกถึงเสือ เสือไม่ค่อยอ้วนเห็นไหมหุ่นจะเพรียว ผิวค่อนข้างคล้ำ โหนกแก้มสูง จมูกงุ้มริมฝีปากหนา นิสัยจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบรักสันโดษละเอียดรอบคอบอดทน อันนี้เป็นข้อดีของเสาร์นะ อดทนมาก แต่ว่าบางทีรอบคอบเกินจนช้า ยิ่งถ้าเสาใครอยู่ราศีมังกรด้วยนะ คุณช้าจนบางทีเสียโอกาสพลาดโอกาสดีๆในชีวิต แล้วก็เป็นคนเจ้าทุกข์ช่างวิตกกังวล อาชีพเกี่ยวกับเรื่องหนักๆอะ กสิกรรม ป่าไม้ที่ดิน หรือว่าต้องใช้แรงงาน เรื่องน้ำมันขายของเก่าทำอิฐเผาถ่านต้องงานหนักๆเครียดๆเนี่ยเสา สถานที่ก็เกี่ยวกับเลือกสวนไร่นาที่ดินโรงสีเหมืองแร่โรงปุ๋ยโรงงานน้ำปลาขยะ สิ่งของแร่ธาตุหีบศพโบราณวัตถุที่ดินปั๊มน้ำมัน ถ้าเสาดีอันนี้จะเป็นคนอดทนมากซื่อตรงซื่อตรงซื่อสัตย์นะมั่นคงมีความรับผิดชอบดีถ้าเสาเสียมีเงื่อนงำซ่อนเร้นอาฆาตเสาถ้าอาฆาตแล้วอาฆาตแรงจิตใจคับแคบไม่มีน้ำใจมองโลกในแง่ร้าย ราหูเทพเจ้าของการเสี่ยงและโชคลาภตำนานดาวบอกว่าพระอิศวรสร้างจากหัวผีขโมดสิบสองหัวราหูจึงมีกำลังสิบสอง ป่นเป็นธุลีและห่อด้วยผ้าสีทองสำริดพรมด้วยน้ำอมฤตมีกายสีทอง วิมานสีนิลทรงครุฑเป็นพาหนะเป็นธาตุลมแต่เขาจะเป็นลมพายุอ่อนๆจางๆลมพัดเรื่อยๆไม่เหมือนอังคารนะอังคารนั้นเขาลมทำลายล้าง สีประจำของราหูจึงเป็นสีดำหรือสีสีเหล็กอะสีสนิมเหล็กสีทองสำริดอันเนี้ยเป็นสีประจำราหูหรือว่าสีพยับหมอกคือสีฟ้าเทาๆฟ้าอมเทาอันนี้ใช้ได้นะ คลองทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คำกรอนมัวเมาทายราหู บุคลิกลักษณะจะมีรูปร่างสูงใหญ่ พุงใหญ่ปากกว้าง คุณนึกถึงรูปราหูที่เขาปั้นกันตามวัดอะ หน้าผากกว้างตาโปน นิสัยเป็นคนเชื่อคนง่ายเจ้าอารมณ์ เสียงดัง เอะอะมะเทิง กล้าได้กล้าเสียมัวเมาแล้วก็ชอบเสี่ยงโชค อาชีพนะก็เช่นงานเอเย่นตัวแทนงานกลางคืนนักสืบ เกี่ยวกับพวกสืบสวนสอบสวนนะ ขายของหมักของดอง เรื่องเหล้าบุหรี่สุราอะไรแบบเนี้ยได้ สถานที่ก็ร้านขายเหล้าบาร์ไนท์คลับบ่อนการพนันโรงงานยาสูบหรือว่าที่รกร้างสถานเริงรมย์ สิ่งของยางรถยนต์ขยะมูลฝอยแก๊สเอ็กซเรย์อะไรที่เป็นเงาเงานะราหูซีดีวิดีโอ ถ้าราหูดีอันนี้คุณจะเป็นคนที่ฉลาดนะมีไหวพริบดีปรับตัวเก่งเป็นคนเร็วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งแต่ว่าถ้าราหูเสียอันนี้ก็จะลุ่มหลงง่ายมัวเมาง่ายเชื่อง่ายฉลาดแกมโกงเจ้าเล่ห์กะล่อนนะชอบทำการเสี่ยงเสี่ยง เกตเทพเจ้าแห่งญาณและการหยั่งรู้นะเกตเป็นวิญญาณธาตุ เป็นเขาบอกว่าเป็นพญานาคเก้าตัวห่อด้วยผ้าสีทองคำกายสีทองคำทรงนาคเป็นพาหนะ กำลังของเกตก็คือเก้านะกำลังของเกตก็คือเก้า คำกรอายุยืนทายเกต บุคลิกลักษณะมักมีตำหนิที่มองเห็นได้ชัดนะถ้าใครเกตกุมรักเกตกุมตนุรักหรือว่าเกตเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับรัก นิสัยฉลาดทันคนเจ้าปัญหาแต่ชอบคิดอะไรแปลกๆนะคิดอะไรที่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยคิดกันชอบทำตัวเด่นถึงจุดสูงสุดแล้วก็มักจะทิ้งไปเฉยๆ อาชีพนะกับพวกนักบวชเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆงานค้นคว้าทดลองการเล่นแร่แปรธาตุต่างๆสถานที่เกี่ยวกับโบราณสถานร้านสังฆภัณฑ์วัดร้างโบสถ์ร้างเจดีย์พระปรางสถานีวิทยุ สิ่งของก็เกี่ยวกับพระเครื่องนะเกศนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะก็หมายถึงพระเครื่องเครื่องรางของขลังรูปประคำถ้าเกศดีอันนี้ช่วยเสริมนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีญาณหยั่งรู้แล้วก็มักจะแคล้วคลาดโดยสัญชาตญาณนะเช่นบางทีคุณจะไปนี่แล้วไม่อยากไปอยากจะคุณจะต้องเดินทางไม่อยากเดินทางจะทำเอ๊ะไม่ทำดีกว่าอะไรแบบเนี้ยถ้าคนที่มีเซนส์จะเป็นแบบนี้นะ เกตเสียก็ทำให้คุณจิตใจว้าวุ่นความคิดฟุ้งซ่านประพฤติตนแปลกๆทำอะไรก็มักจะติดขัดขลุกขลักอยู่เสมอ มฤตยู เทพเจ้าแห่งภัยอาเพศและความตาย อันนี้ถือเป็นอากาศธาตุ อะไรเป็นอะไรที่มันจับต้องไม่ได้ มองไม่เห็นแต่มันมีอยู่จริงนะ คำกรอนภัยอาเพศทายมฤตยู บุคลิกลักษณะถ้ามฤตยูกุมลักษณ์หรือถึงลักษณ์ถึงตนุลักษณ์เนี่ยจะเป็นคนที่เดาใจยากดูลึกลับนะ นิสัยเคร่งขรึมเก็บตัว แต่ว่าจะเป็นคนที่มีความคิดอ่านลึกซึ้งนะ อ่านใจคนเก่งชอบศาสตร์ลี้ลับ อาชีพ นักวิทยุ นักบิน นักประดิษฐ์ ไฮเทค เทคโนโลยี โหราศาสตร์ คือมฤตยูนี่จะสุดโต่งนะ คุณไม่โบราณไปเลย คุณก็ไฮเทคไปเลยเนี่ย มฤตยู สถานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างแดน ยานพาหนะ ห้างสรรพสินค้า สิ่งของจะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่มีอยู่จริง เห็นไหม เช่น สัญญาณ ไวไฟ มฤตยูดีก็เชื่อมั่นในตัวเองสูง มีแนวคิดแปลกๆ ชอบสิ่งประดิษฐ์ สิ่งค้นคว้า แล้วก็มีจิตสัมผัสดี มีเซนส์ดี มฤตยูเสียเจ้าอารมณ์หงุดหงิดง่าย ชอบขัดแย้ง แล้วก็ไม่ชอบกฎระเบียบอะ จะละเลยต่อระเบียบแบบแผนต่างๆ นั่นคือดาวทั้งสิบดวงที่คุณต้องทำความเข้าใจกับดาว เพราะจะเหมือนคนเลยนะ คุณต้องรู้จักนิสัยของดาว รู้จักความหมายของดาว เพื่อที่จะอ่านนิสัยคนนะ ทีนี้เรามาบทสรุป คุณจำเป็น keyword ง่ายๆแค่นี้ก่อนก็ได้นะ ยศศักดิ์อักขรฐานทายอาทิตย์ รูปจริตทายจันทร์ กล้าแข็งขยันทายอังคาร เจรจาอ่อนหวานทายพุธ ศีลปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส โภคกิเลสกำดัดทายศุกร์ โทษทุกข์ทายเสาร์ มัวเมาทายราหู อายุยืนทายเกต ภัยอาเพศทายมฤตยูนะ อันนี้เดี๋ยวคุณต้องจำแล้วก็ต้องทบทวน แต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะ ใช้บ่อยๆ ใช้เรื่อยๆ เดี๋ยวจำได้เองนะ ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวคอยตามกัน วันนี้ขอบคุณที่ติดตามหวังว่าคุณจะสนุกกับการเรียนรู้โหราศาสตร์แล้วก็นำไปใช้ได้จริง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า